เราไปดูผีของประเทศเยอรมันไหม มาเริ่มมาแล้วจะให้เราปากกลัวก่อนเลยนะ เฮ้ยเหมือนว่าเราเจอผี ในถุงผ้า อุ้ย เสียงอู้เลย เราไปดูกันไหม เฮ้ยเหมือนว่าเราจะมาได้แล้วนะ เราไปดูกันปะ เฮ้ย เหมือนว่าเราเจอตัวอะไรที่อยู่ตรงลาวาปะ เฮ้ย มันตัวอะไรอ่ะ เหมือนผีเลยอ่ะ ทุกคนไปหามันกันปะ เฮ้ย น่ากลัว ไปหามันกันปะ เหมือนว่าเราจะเจออะไรนะ เขาเขียนว่าห้ามเข้าทางตรงนี้ เฮ้ย เกือบตาย เราไปดูกันนะ เฮ้ยเหมือนว่าเราจะเจอกับกระสือใช่ปะ เราไปดูกันปะ เฮ้ย
จะมาฮูฮูฮูพ่อมึง
เราจะมาดู EP 2ต่อกันปะ เดี๋ยวเรามาต่อ EP 2ให้นะ
เรารอเล่นให้มันถึง3 นาทีก่อนแล้วเรามาต่อ EP 2ให้ EP 2น่ากลัวกว่านี้อีก ทำไม EP นี้น่ากลัวจังอ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ
เรามาต่อ EP 2